โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผมบอย joystickthai นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนักเตะ World Legend นะครับ อีกคนหนึ่งจะเป็นกองหน้าศูนย์หน้าที่ราคาค่าตัวถึง เก้าร้อย กว่าล้านนะครับ ก็คือจะเป็นคนนี้ครับ Patrick Kluivert นะครับ ตำนานทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ก็สมัยที่เขาเป็นนักเตะเนี่ย ก็จะค้าแข้งอยู่สโมสรอาแจ็กซ์นะครับ แล้วก็บาร์เซโลนาแล้วก็เอซีมิลานนะครับ ก่อนที่ช่วงท้ายจะย้ายมานิวคาสเซิลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดช่วงที่เขามีชื่อเสียงสุดๆเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงที่เขาอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับ แล้วก็บาร์เซโลนานะครับ ก็จะเป็นศูนย์หน้าที่ค่อนข้างมีความเร็วนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มี first touch ที่ดีนะครับ แต่เรื่องการจบสกอร์เนี่ย เอ่อฉายาของเขาเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นสากก็ว่าได้นะ เพราะว่าสื่อเมืองไทยก็ตั้งฉายาให้เขาเป็นสาก สากเดินได้ศูนย์หน้าอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เพราะว่ามันเป็นคนที่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับ ทั้งที่เป็นนักเตะที่มีทักษะนะครับ ก็นะ แต่ว่าเรื่องของจริงกับในเกมมันก็คนละเรื่องกันนะครับสำหรับ Kluivert เนี่ยนะครับ stat เริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ก็ค่านู่นค่านี้ค่านั่นก็ตามสไตล์นักเตะในตำนานนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพวกวิเคราะห์พวก stat อะไรช่วงท้ายละกันนะครับ แล้วก็ค่าตัวของมันเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบ ล้านนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องปากรนะครับ น้องปากรนะครับผมปากรแก้วนพรัตน์คนนี้ครับผมที่เปิดได้นะครับ จากการ์ดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เปิดได้มาตูมทีเดียวหน้าหงายเลย เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านนะครับ โคตรแพงนะครับ ก็ขอบคุณน้องเขามากที่เขาไว้วางใจให้มายืมรีวิวนะครับผม ก็ สำหรับตัวนี้มันดียังไง ผมบอกได้เลยว่าดีกว่าด็อกบาร์ เอ็ก ไอ แน่ๆครับ เดี๋ยวก็เราไปชมไฮไลท์กันเลยครับว่ามันเก่งยังไงกันบ้างครับผม โอเคสำหรับ Patrick Kluivert นะครับ World Legend ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์หน้าที่ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่หลายคนอยากจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่จุดเด่นๆของมันเลยเนี่ย เป็นการหาช่องความคมนะครับ แล้วก็ครองบอลได้ดีมากๆ ทั้งๆที่เป็นกองหน้าที่มีรูปร่างสูงนะครับ เป็นไซส์ประมาณมาตรฐานนี่แหละ แต่ว่ามันสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ หนัก แปดสิบเอ็ด เพราะงั้นเนี่ยจะเป็นกองหน้าที่เอาลงค่อนข้างยากนะครับ การเลี้ยงบอลการอะไรมันยังดีด้วยนะครับ ตามสไตล์นักเตะ World Legend นะครับ ก็เรื่องความคมเนี่ยหายห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าค่าจบสกอร์เนี่ย เก้าสิบ กว่าเลย แล้วก็มี skill finish shot ด้วย เพราะงั้นเนี่ยการยิงไม่ว่าจะยิงเต็มข้อ ยิงแบบแปรๆ อะไรแบบนี้ได้หมด แต่ยกเว้นเรื่องยิงปั่น ยิงปั่นนี่ไม่ค่อย รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ถามว่ายิงได้ไหมก็พอได้บ้าง แต่ว่าหวังผลมากเนี่ยก็ไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ยการหาช่องของมันนะ การวิ่งการอะไรเนี่ยทำได้ดีหมด แล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นตัวที่ พักบอลได้ดีมากๆนะครับ คือกองหน้าร่างใหญ่เนี่ยส่วนมากจะพักบอลได้ดีนะครับ แต่ว่าพอพักบอลได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเสียบอลง่ายเช่นกัน เพราะว่าการเลี้ยงบอลอะไรของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับไคลเวิร์ตครับ ไคลเวิร์ตเนี่ยเป็นกองหน้าที่เอ่อตัวใหญ่ก็จริง พักบอลได้การแบบตักข้ามหัวมาเนี่ยเราเล่นบอลต่อเนี่ยเล่นได้เลยนะครับ เพราะเป็นตัวที่ first touch ดีมากๆนะครับ ทักษะดีมากๆนะครับ คือพักบอลปุ๊บเนี่ยไม่ต้องกลัวโดนแย่งครับ เพราะว่าสัดส่วนของมันเนี่ยมันเบียดกองหลังได้ มันแบบมันยืนค้ำกับกองหลังได้นะครับ แล้วก็สามารถพลิกตัวไปเล่นได้ต่อเลยนะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ย สำหรับคนที่หากองหน้าที่ประมาณว่าตัวใหญ่แล้วค่อนข้าง perfect เนี่ยผมว่าไคเวิร์ดนี่ค่อนข้างตอบโจทย์พอสมควรเหมือนกันนะ แต่อย่างว่านะครับราคา เก้าร้อย ล้านนะแพงมากๆ ทั้งนั้นที่ stat มันก็ไม่ใช่ top สุดๆนะนะครับ stat มันก็จัดว่ากลางๆในนะในระดับนักเตะ World Legend นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะการบังบอลการอะไรเนี่ยทำได้หมดนะลูกนี้ปีเก้ของเขาเนี่ยน่าจะน่าจะเลเวลเต็มนะเพราะว่าเกาหลีเนี่ยมันก็ค่อนข้างโหดอยู่แล้ว stat นะดูนะครับการเบียดการกระชากการบังบอลเนี่ยโอ้โหทำได้แบบค่อนข้างคล่องตัวมากสมดุลดีมากครับ คือแบบเบียดเบียดอยู่เนี่ยหาจังหวะยิงได้แล้วก็คมด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้หายห่วงเรื่องการเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันยิงไซก้อยยิงหลังเท้าอะไรก็ได้หมดฮะ นะค่อนข้าง perfect พอสมควรนะสำหรับกองหน้านะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวที่เล่นลูกโหม่งได้ดีเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเล่นในเกาหลีเนี่ยเขาจะค่อนข้างระวังเรื่องการเปิดโหม่งพอสมควรนะครับแต่ถ้ามีจังหวะเนี่ยก็พลาดยากเพราะว่ามี power header นะครับเนี่ยการใช้ทักษะห้าดาวเนี่ยทำได้หมดนะ first touch ปุ๊บ ทักษะห้าดาวเสร็จยิงได้เลยครับเล่นได้แบบหลายแนวหลายสไตล์มากนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง จากที่ลองสังเกตนะครับถ้าจับมันเล่นเป็น ซี เอฟ เนี่ยผมว่ามันรู้สึกว่าการยืนตำแหน่งการหาช่องขยับหาพื้นที่ของมันเนี่ยมันจะไม่ค่อยขยับไปหาในเขตโทษสักเท่าไหร่นะครับ คือ อาจจะเกี่ยวกับที่แผนด้วยก็ได้นะเพราะว่าผมสังเกตดูนะมันจะหลายครั้งเหมือนกันที่มันจะฉีกออกมารับบอลด้านข้างนะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันแต่อย่างว่านะครับมันก็เป็นกองหน้าที่ทำได้แทบทุกอย่างอยู่แล้วเพราะงั้นเนี่ยการออกด้านข้างการกระชากการอะไรเนี่ยทำได้หมดนะครับเพราะว่า speed ต้นกับความเร็วก็มีเลี้ยงบอลเร็วก็ถือว่าพอใช้ได้เนี่ยครับดูนะครับลูกโหม่งนะโหม่งโคตรแรงเลยครับเพราะว่าเป็นตัวที่มี power header นะครับ มีทักษะพลังแฝงนะ power header ดูการเปิดโหม่งนะครับดูครับ นี่ครับโรนัลโญ่เปิดเข้ามาแล้วก็โหม่งเข้าไปโกเจออย่างนี้นี่แบบหงายเงิบกันหมดนะฮะ นะครับเนี่ยครับการทักษะใช้บอลเนี่ยหักหลบโกแล้วก็ยิงเข้าไปสบายๆครับ ส่วนที่ผมบอกว่าดีกว่าด็อกบา อาร์ เอ็ก ไอ เนี่ยมันก็ดีกว่าจริงๆนะแต่ก็ด้วยเรื่องราคาด้วยเรื่องแบบเออชื่อชั้นของนักเตะด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว World Legend นะครับมันก็ คือบางตัว เอ็ก ไอ มันก็ดีกว่าแหละ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบกับที่ผมเคยลองใช้มาดูกองหน้าระดับ top top สุดๆเนี่ยนะครับ คือไคเวิร์ดนี่แม่งเด็ดกว่าด็อกบาร์จริงๆครับ ด็อกบาร์ เอ็ก ไอ ที่ผมใช้อยู่ถามว่าดีไหมดีมากๆนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบเอ้ยมันเข้ามือมากๆเลยเพราะว่ามัน มันทำได้หลายอย่างอะนะครับ ตัวใหญ่บังบอลดีครองบอลดีพลิกบอลได้ ยิงทั้งซ้ายทั้งขวายิงคม อะไรก็ได้หมดเนี่ยครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ เวลามันโดนเบียดเนี่ยมันไม่พุ่งล้มครับ เป็นกองหน้าที่แบบหลายคนน่าจะชอบ เพราะว่าบางคนเวลาเล่นกองหน้าเนี่ย บางตัวเนี่ยโดนสะกิดนิดนึงมันก็กระโดดล้มกระโดดล้มใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าโดนเบียดเนี่ยมันก็เล่นต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเราก็มาดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆครับเนี่ยการขยับหาช่องนะครับเนี่ยส่งมาปุ๊บนะครับ แล้วก็เนี่ยยิงชนเสาแต่ปฏิกิริยาดีครับ ยิงซัดเข้ามาอีกรอบหนึ่งได้ครับ น่าใช้มากๆ ถ้าเข้าไทยนี่ถามว่าจะเท่าไหร่ผมว่าแม่ง ถ้าเป็นพวก World Legend นะ น่าจะตัวระดับ top ๆขนาดนี้ผมว่ามันคงราคาไม่ต่างจากเกาหลีเท่าไหร่นะครับ เกาหลียังเก้าร้อยล้านนะคิดดูเข้าไทยมันจะเท่าไหร่วะ ขนาดปัจจุบันนะกาก้า เอ็ก ไอ ตอนนี้แม่งแปดร้อยเก้าร้อยล้าน แบบผมยังงงเลยว่าทำไมราคามันแพงขนาดนั้นนะ บางทีมันก็แพงเกินไปนะครับ เพราะว่าความสามารถนักเตะเนี่ยมันมันคงไม่ถึงเก้าร้อยล้านแน่ๆนะครับ เนี่ยครับการเลี้ยงบอลอะไรทำได้ดีหมดครับ เวลาเลี้ยงบอลเนี่ยกด อาร์ สองครั้งเนี่ยเลี้ยงบอลแบบค่อนข้างติดเท้านะฮะเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่เลี้ยงบอลได้ดีนะครับ เหมือนเป็นส่วนผสมของแบบพวกด็อกบาร์ เอ็ก ไอ ลูก้าโทนี่ สลาตันอิบราฮิโมวิชรวมกันอยู่ในตัวเดียว แต่เรื่องความแข็งอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่เป็นตัวที่คือนำหน้าบังบอลได้ดี เวลาเลี้ยงนำหน้าเนี่ยบังบอลได้ดีมากนะครับ กองหลังเนี่ยมันเข้ามาแย่งค่อนข้างลำบาก เบียดลำบากนะครับ แต่ว่าไม่ได้แข็งขนาดชนควายตายอะไรขนาดนั้นไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆครับผม ตอนที่ยืมน้องเขามาเนี่ยผมเล่นไปไม่กี่เกมนะ แต่ยิงประตูได้แทบทุกเกมนะครับ ยิงประตูได้ทุกเกมเลยนะครับ แล้วก็ยิงนัดหนึ่งหลายลูกด้วยครับผม ถึงแม้ว่าจะเล่นในแรงระดับที่ไม่ใช่ระดับสูงๆก็ตาม แต่ว่าการใช้งานใช้อะไรเนี่ยผมว่ามันใช้ค่อนข้างง่ายนะครับ คือใช้แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเล่นดีจริงๆนะ คือถ้าเล่นในระดับสูงเนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะขนาดตอนผมใช้ Drogba เอ็ก ไอ เนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันจะง่ายขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูไฮไลท์กันไปเรื่อยๆฮะ จังหวะนี้ไคเวิร์ดได้บอลนะครับ บังบอลแล้วก็พลิกมานิดนึงครับ เนี่ยใช้ความแข็งเบียดเข้าไปแล้วก็โยกขึ้นมายิงเข้าไปสบายๆครับ จบสกอร์หายห่วงเลยฮะ เรื่องตัวนี้สบายๆนะครับ แต่ก็ที่ผมรู้สึกแปลกใจนิดนึงนะ คือ Patrick Kluivert เนี่ยถามว่าเป็นกองหน้าที่มีชื่อเสียงไหมมีนะ แต่ถามว่าความเก่งของเขาเนี่ยมันระดับ World Legend เลยหรือเปล่า ผมว่ามัน มันไม่ถึงขนาดนั้นนะ คือถ้าเทียบแบบเอ้ย legend จริงๆ ตำนานจริงๆ ของฮอลแลนด์จริงอ่ะ ถ้าเป็นกองหน้านะ ก็ต้องเป็นฟานบาสเทนกับเอ่อเดนิสเบิร์กแคมป์ใช่ไหมฮะ ไอ้คือสองคนเนี้ยนี่แม่งการเล่นของมันเนี่ย ทักษะแม่งระดับตำนานจริงๆ แต่สำหรับไคเวิร์ดเนี่ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างสากพอสมควรนะครับ คือสมัยที่มันเด็กเนี่ยมันเก่งฮะ แล้วก็มีชื่อเสียงพอย้ายไปมิลานแล้วก็ดับนะครับ จากนั้นก็ย้ายมาอยู่บาร์เซโลนา นะครับ พออยู่บาร์เซโลนาปุ๊บเนี่ย ก็เป็นศูนย์หน้าที่ยิงได้ค่อนข้าง เกิน สิบห้า ลูกต่อฤดูกาลน่ะ แต่ไม่ถึง ยี่สิบ ลูกนะครับ คือเป็นกองหน้าที่เออใช้ได้ แต่ว่าไม่ได้เก่งขนาดขั้นเทพอะไรแบบโดอ้วนอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แต่ว่าอย่างว่านะ เป็นนักเตะที่ในเกมนะครับ ในเกมก็ประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่าเกม FIFA Online เนี่ยนักเตะที่รูปร่างสูงเนี่ยมันก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาที่ค่อนข้างยาว สัดส่วนที่พักบอลได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งตัวยาวๆเนี่ยมีความเร็วด้วยแม่งยิ่งวิ่งโคตรเร็วเลยนะครับ หาช่องก็ดีอีกนะฮะนะตัวนี้ใช้ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ มีตังถ้าเกิดว่า ไม่ถึง พัน เอ็ม เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลยนะ เพราะว่าเท่ด้วยนะครับ เท่ด้วย แล้วก็ เนี่ยทักษะขายาวนะครับ จิ้มบอลเข้าไปเลยโกไม่ทันนะครับผม เป็นตัวที่ดีอย่างจริง ดีกว่าด็อกบา เอ็ก ไอ จริงๆครับ เพราะว่ามีความคล่องตัวเนี่ยด็อกบา เอ็ก ไอ เนี่ยความคล่องตัวมันจะประมาณ เจ็ดสิบ กว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพักบอลปุ๊บเนี่ยเล่นต่อได้เลยฮะ แล้วดูความแข็งครับ โดนเบียดโดนสะบัดอะไรก็กลับไปเล่นได้ต่อครับ แล้วจิ้มบอลเข้าไปครับ พูดถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ คือกลุ่มคนไทยที่เล่นในเกาหลีเนี่ย สังเกตไหมอาทิตย์นี้นะนะครับ นักเตะ World Legend เนี่ยออกกันวันหนึ่งใบหนึ่งสองใบนะครับ เพราะว่ารู้สึกประมาณ สามสี่ วันก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีคนได้ไมเคิลโอเว่น กับเจียนฟังโกโซล่ามาเองครับ แล้วก็เนี่ยประมาณไม่กี่วันก่อนเนี่ย ก็มีคนเปิดได้ไคเวิร์ดอีก แล้วคือเปิดได้แต่ละตัวเนี่ยไม่ใช่ตัวแบบเด๋อๆนะ เปิดได้แพงๆทั้งนั้นครับ คือแล้วมาตัวหนึ่งแบบ ตัวหนึ่งนี่แบบตัวเดียวมูลค่าทีมพุ่งเป็นแบบเป็นพัน เอ็ม กันทั้งนั้นเลยแต่ว่าตัวอื่นนี่ไม่มีใครนะ <laughs> ในทีมนี้ไม่มีใครเลยครับ มีชูโรนี่ก็มีแค่เนี่ยนักเตะ World Legend เท่านั้นนะครับ ก็รู้สึกอิจฉาเล็กๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไปเล่นเซิร์ฟเกาหลี ไม่ว่าจะเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟไทยนี่แม่ง ไม่ได้ตัวอะไรเลย นะครับ จริงๆก็อยากจะใช้ของตัวเองเหมือนกัน แต่ตังก็ไม่มี ดวงก็ไม่มีนะฮะ แล้วก็เลยต้องขอยืมเขาเอา ต้องขอบคุณน้องเขามากนะที่ให้มายืมนะครับ สำหรับใครที่ได้มาดูนะครับ ที่เล่นเกาหลีหรือว่าเล่นในเซิร์ฟไทยก็แล้วแต่เนี่ย ถ้ามีตัวที่มันน่าสนใจเนี่ย อันนี้ก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ เพราะว่าจะได้แบบเออมีรีวิวไว้ให้สำหรับคนที่เขาอยากดูไว้ดูกันนะว่าตัวนี้มันเป็นยังไง ส่วนตัวเองก็คงไม่มีปัญญาซื้อขนาดนั้นนะครับ ตัวแบบขนาดนี้แบบไม่ซื้อไม่ไหวจริงแพงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าฮะ ไคลเวิร์ต โคตรชอบอะตอนเล่นดูแล้วชอบจริงอะยิงแบบยิงได้ทุกแบบนะครับหม่งก็ได้หาช่องก็ดีบังบอลก็ได้เล่นได้หมดอะ คือบางตัวบังบอลได้นะแต่ว่าการแบบการครองบอลมันจะไม่ดีไงแต่ตัวเนี้ยมันได้หมดอะได้หมดจริงฮะเราดูทักษะการ skill เรียกจุดโทษนะครับ <laughs> จริงๆไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเรียกจุดโทษนะจะกระดกข้ามหัวจะกดผิดจังหวะแล้วโกเขาออกมาพอดีก็เลยรวบเข้าไปได้เลยนะครับ ในรีวิวเนี่ยบางนัดเนี่ยมันจะเป็น ตอนช่วงที่มันหัวตกด้วยนะไม่ค่อยฟิตด้วยนะครับแต่ว่าก็ยังเล่นได้ดีอยู่เพราะว่ามันตัวใหญ่ไงพักบอลดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาถึงประตูสุดท้ายลูกนี้เนี่ยดูนะครับการเล่นบอลจังหวะแรกดีมากครับผม คือเปิดให้มันตักข้ามหัวไปเนี่ยรับบอลเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเวลาเอาบอลลงนะครับหรือจะยิงไปเลยก็ได้นะครับได้เหมือนกันเพราะตัวใหญ่อะเอาบอลลงปุ๊บกองหลังมาแซะมันก็ เอาไม่ลงอยู่ดีใช่ไหมนะครับ ก็หมดละสำหรับไฮไลท์นะเดี๋ยวเราไปเจอบทสรุปกันครับผม โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมไฮไลท์ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับขอบคุณน้องมกรมากๆจริงๆนะที่ไว้ใจนะนะครับให้พี่มายืมดูนะครับสำหรับไคลเวิร์ดที่ผมใช้ในการรีวิวเนี่ย ตอนแรกทีมน้องเขามันยังไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยอันนี้ไปเสริมทัพมาอีกนะครับเนี่ยก็จัดว่าเสริมทัพได้ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับเล่นสบายขึ้นเยอะนะครับพอ stat เก้าสิบกว่าตอนแรกเนี่ยประมาณแปดสิบกว่าทั้งนั้นนะครับสำหรับไคลเวิร์ดที่ผมใช้รีวิวเนี่ยเลเวลอยู่ที่สิบห้าเท่านั้นนะครับยังไม่เต็มเลยยังเก่งได้มากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็แผนในการเล่นเนี่ยผมจะจับมันเล่นหน้าเป้านะครับในแผน สี่ สี่ สอง หรือจะเป็น สี่ สาม สาม ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าการยืนมันเหมือน สี่ สี่ สอง ไงจะเป็นแผน สี่ สี่ สอง ดาวทอง A ที่ผมทำขึ้นมานะครับในก่อนหน้านี้ลองเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับการเล่นจะประมาณนี้คือจะเล่นแบบเปิดโหม่งได้ด้วยแล้วก็หาช่องได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับไคลเวิร์ดเดี๋ยวเรามาพูดถึง stat กันบ้างครับเพราะว่าถ้าผมพูด stat ช่วงแรกเนี่ยจะมีคนบอกว่า เอ่อ พูดแค่ stat ใครก็พูดได้นะครับก็เลยเอามาไว้ช่วงหลังแล้วกันมาช่วงบทสรุปแล้วกันนะครับผมสำหรับไคลเวิร์ดเนี่ยนะครับพลังของมันเนี่ยจบสกอร์เก้าสิบเอ็ดพลังยิงแปดสิบเก้าคมจัดๆนะแต่ยิงโค้งไม่ดีครับยิงไกลได้ volley ได้หมดครับได้ทุกอย่างเรื่องการยิงขอให้บอกนะครับยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับยืนตำแหน่งเก้าสิบความเร็วแปดสิบเก้า speed ต้นแปดสิบเจ็ดนะครับคล่องตัวก็มีด้วยถึงแปดสิบทั้งนั้นที่ตัวสูงนะครับปฏิกิริยาถึงแปดสิบเก้าเพราะงั้นนี่หาช่องดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องกระโดดอีกกระโดดกับมงบอลเนี่ยเก้าสิบสองทั้งคู่นะแล้วตัวใหญ่ตัวสูงหาช่องดีอ่ะเพราะงั้นเรื่องใครที่ชอบเรื่องลูกโหม่งเนี่ย จะค่อนข้างโคตรถูกใจอ่ะนะครับก็คือก็ไม่แปลกนะที่ทำไมเกาหลีราคาแพงเพราะเขาเน้นกองหน้าสูงใหญ่นะครับแล้วมันได้ความคล่องด้วยความอึดก็ยังมีถึงเก้าสิบหกนะแข็งแกร่งก็เยอะสมดุลก็เยอะส่งสั้นก็เล่นได้เหมือนกันส่งไกลพอได้เปิดบอลไม่ต้องใช้ครับควบคุมบอลถึงแปดสิบห้าเลี้ยงบอลแปดสิบสี่นะครับอีกเรื่องนึงคือเลี้ยงบอลเร็วครับเจ็ดสิบเก้าเลยครับ เป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่เราเลี้ยงบอลเร็วมากนะครับ อ่านเกม เจ็ดสิบหก ถือว่าใช้ได้เลยครับในกองหน้านะครับ พลังแฝง แปดสิบห้า ครับ ความคงเส้นคงวาก็ดีด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องพลังแฝงของมันเนี่ย Finish Shot ครับ ยิงคมอยู่แล้ว Power Header นะครับโหม่งแรงสัสๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ จุดเด่นของมันเนี่ย นะ อย่างที่รู้หาช่องดีแข็ง คม โหม่งดี ความเร็วมีเลี้ยงบอลได้คล่อง คือมีแม่งทุกอย่าง เอาง่ายๆ คือนักเตะ World Legend มีทุกอย่างอยู่แล้วครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับ แต่กองหน้าที่เด็ดมากๆครับผมเด็ดมากๆจริง ส่วนข้อเสียมีอะไรบ้าง ข้อเสียผมว่าก็คงจะเป็นเรื่องฟรีคิกนะครับ ยิงไม่ได้ ยิงโค้งไม่ได้ ยิงโค้งได้ครับ แต่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงจะเป็นเรื่องของราคาแพงเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าเป็นกองหน้าที่ใช้แล้วดีจริงๆนะครับ ถ้ามีตังค์นะครับ เพราะงั้นก็ใครมีตังค์ก็รวยๆก็จัดมาใช้กันนะครับ นักเตะฮอลแลนด์นี่แม่งโหดเกินทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะ ฝากกดไว้ด้วยครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีนักเตะที่มันน่าสนใจนะครับ ผมก็จะไปยืมเขามาเล่น มาทำรีวิวให้ดูกันอีกนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกันครับผม สวัสดีทุกคนด้วยครับ